สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ CATrology ทาสแมวสายมูตามดูดาวนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือน มีนาคม 2567 ของทุกลัคนาราศีเลยค่ะ ก่อนจะไปดูดวงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับ Channel นี้นะคะ การดูดาวก็จะหาจากลัคนาหรือว่าเวลาเกิดนะคะ เมื่อทราบเวลาเกิดแล้วนะคะ ก็นำไปหาลัคนาได้จาก ลิงก์ที่แปะไว้ให้ที่ description ด้านล่างเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทราบเวลาเกิดก็สามารถดูจากราศีก่อนได้นะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วแบบลัคนาจะแม่นยำมากกว่านะคะ
EP ที่ 25 เป็นของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ มิถุนในเดือนมิถุนายนนะคะ ไม่มีดาวอะไรมาอยู่ในบ้านของคุณนะคะ ส่วนดาวประจำตัวคือดาวพระพุธ ย้ายดวงแรกเลย ตั้งแต่วันที่ 3 มีนานะคะ จากสุภะมาอยู่กัมมะค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่เราโพสต์คลิปนะคะ ก็กลางเดือนเข้าไปแล้ว เขาก็อยู่ตรงนี้มา10 กว่าวันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งการที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะสนอกสนใจเรื่องการงานเป็นพิเศษ บางคนอาจจะจำเป็นนะคะ แบบฉันก็ไม่ได้เป็นคนรักงานขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะมีงานเข้ามา คือยังไงก็ไม่ว่างเลยอะค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนเนาะ แล้วก็ ในความคิดหรืออะไรเงี้ย ก็จะมีความสนใจนะคะ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ด้วย เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องบ้านรถที่ดินเนี่ยนะคะ พระพุธนอกจากเป็นดาวประจำตัวคุณแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ซึ่งหมายถึงอสังหาด้วย แล้วก็หมายถึงครอบครัวด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยครอบครัวก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะ ก็เป็นไปได้ ซึ่งณตำแหน่งนี้ พระพุธค่อนข้างอ่อนกำลัง หมายถึงดาวประจำตัวของคุณนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงข้ามบ้านของตัวเองนะคะ และเรียกว่ามีตำแหน่งเป็นประนะคะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก แต่ว่าก็ไม่ได้เข้มแข็งซะทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าทำงานได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังมีเล็กน้อย ก็คือเขามาอยู่ร่วมกับดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ คู่ศัตรูในเรื่องอะไร ในเรื่องของการขัดลาภกันนะคะ ในเรื่องแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับการงานซะด้วยสิ ก็หมายความว่าในงานการนะคะ อาจจะมีคู่แข่งหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรที่ มาขัดลาภคุณเล็กๆน้อยๆ อันนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ชาวมิถุนต้องระมัดระวังนะคะ ไปตลอดทั้งเดือนมีนาคมเลย แต่ว่า จะเป็นการขัดกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าดาวพระเกตนะคะที่มาอยู่ตำแหน่งเนี้ยเขาก็จะช่วยให้เป็นราหูทรงยศด้วยก็คือ พระราหูมีกำลังเข้มแข็งนะคะ ซึ่งราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองของคุณ ฉะนั้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้หนักหนาสาหัสมาก เพราะว่ายังไงซะดาวความสำเร็จก็มาอยู่ทับเรือนการงานนะคะ ในเรื่องของการงานก็คือเราอาจจะเจอผู้ใหญ่ ขัดคอขัดขวางอะไรบางอย่างเจ้านายเพื่อนร่วมงานแต่สุดท้ายแล้วมันจะสำเร็จดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวมิถุนในเรื่องการงานเนาะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ต่อมานะคะในช่วงวันที่9นะคะที่ผ่านมาแล้วล่ะดาวพระศุกร์ก็จะย้ายออกจากเรือนมรณะแล้วนะคะมาอยู่ในเรือนสุภะซึ่งหมายถึงความสุขความเจริญนะคะ พระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและปุตตะค่ะ วินาศหมายถึงนอกจากความโกลาหลต่างๆตามชื่อของเขาแล้วเนี่ยนะคะเขายังหมายถึงทางไกลหรือว่าออนไลน์หรือว่าการทำงานเบื้องหลัง การอยู่เบื้องหลังหรือช่วยเหลือคนอื่นแบบลับๆอะไรอย่างเช่นเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้ของ ดาวพระศุกร์นะคะอีกเรือนหนึ่งก็คือหมายถึงบุตรหลานบริวารหรือว่าการลงทุนหรือว่าความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะนำความสุขความสำเร็จและความเจริญมาให้คุณได้ด้วยนะคะคุณก็อาจจะมีไอเดียปิ๊งปังโครงการใหม่อะไรเกิดขึ้นมานะคะสำหรับชาวมิถุนในช่วงนี้ได้ตั้งแต่ดาวพระศุกร์ย้ายมาในเรือนสุภะ ซึ่ง อันนี้คือข้อดีนะคะส่วนข้อที่ต้องระวังก็คือเขาก็มาเจอกับคู่ศัตรูอีกแล้วนะคะ6กับ7พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก พระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ แล้วก็ ถามว่าจะเกิดความ อึดอัดคับข้องใจอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ไหมก็มีนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารก็เป็นไปได้นะคะเช่นบริวารอาจจะ นำเรื่อง หรือว่าหมายถึงว่าความคับข้องใจเช่นทำงานไม่ได้ตามที่เราคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้นะคะหรือว่าบุตรหลานบริวารมีเรื่องอะไรเข้ามาให้เราต้องช่วยเหลือเขาไปแก้ปัญหาให้เขาก็ได้เพราะว่าวินาศก็หมายถึงการแก้ปัญหานะคะ เช่นกันเนาะซึ่งเขามาอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งอยู่ตรงนี้อยู่ก่อนแล้วนะคะ พระอาทิตย์เป็นดาวเกี่ยวกับสังคมการเดินทางเพื่อนฝูงนะคะคอนเน็กชันต่างๆนะคะที่จะนำความสุขความสำเร็จความเจริญมาให้ของคุณมาให้กับคุณนะคะแล้วก็เขาเป็นคู่มิตรกับดาวพระเสาร์ด้วยนะคะก็ ถือว่า ไม่ได้ แย่ซะทีเดียวแต่ว่ายังมีเรื่องดีๆอยู่ให้ชื่นใจนะคะ พอถึง ช่วงกลางเดือนค่ะ ดาวทั้งหมดนะคะ ดีใจด้วยย้ายออกจากเรือนมรณะของคุณแล้วนะคะ ก็คือดาวพระอาทิตย์ย้ายในวันที่ 14 ย้ายมาในเรือนการงานนะคะ และดาวพระอังคารย้ายมาในเรื่องความสุขความเจริญ มาดูทีละดวงกันเลยนะคะ ที่ดาวพระอาทิตย์ก่อนนะคะ ก็คือ การที่สหัชชะเพื่อนฝูงสังคม connection ย้ายมาในเรื่องการงานนะคะ ตั้งแต่กลางเดือนไปเนี่ย ชาวมิถุนนะคะ จะได้ติดต่อสื่อสารอะไรกับคนจำนวนมากเลยแหละ หรือว่ามีการงานอะไรที่ต้องไปเกี่ยวพันกับ connection นะคะ เพื่อนฝูง อาจจะนึกโครงการใหม่ขึ้นมาได้แล้วก็อ๋อเพื่อนคนนี้ก็ทำอันนี้อยู่นี่นาลองไปปรึกษาเขาดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่การงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ สหัชชะก็เป็นการเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะ ก็จะมีโอกาสได้ เดินทางในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานเนาะ ซึ่งถ้าใครได้ไปต่างประเทศนะคะ ก็จะยิ่งประสบความสำเร็จเลย เพราะว่าพระราหูนะคะจะเป็นดาวเจ้าเรือนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่เช่นนั้นนะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ การงานของคุณก็อาจจะมีช่องทางการติดต่อ สื่อสารกับชาวต่างชาติ หรือว่าดีลต่างๆในด้านออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าต้องใช้สื่อออนไลน์ในการโปรโมทนะคะ พอดาวพระอาทิตย์ย้ายมาอันนี้จะดีมาก เพราะว่า 1 กับ 4 เป็นคู่ประชาสัมพันธ์ ก็คือถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่หรืออะไรที่ต้องการจะ โปรโมทนะคะ หลังวันที่ 14 ไปนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ถ้ายิ่งมีการเดินทางเกิดขึ้นก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของดาวพระอังคารที่ย้ายมาในเรือนสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรบ้าง ลาภะค่ะ ที่หมายถึงโชคลาภนะคะ แล้วก็อริด้วย เรื่องโชคลาภก่อนนะคะ โชคลาภเข้าลาภะสุภะ เอ้ย ขออภัย ลาภะเข้าสุภะ อันนี้ แน่นอนว่ามีโอกาสสูงมากที่วันที่ 16 มีนานะคะ คุณจะถูกหวยรวยเบอร์ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า คือโชคลาภนำความเจริญมาให้ แต่ว่าถ้าบางคนนะไม่ได้ มีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ก็อาจจะได้ลาภลอยจากอย่างเช่นบางทีเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นมีคนเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่า หรือว่าบริวารเนี่ยอาจจะนำของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมาให้คุณก็ได้ บริวารในที่นี้อาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งไม่ได้หมายถึงคนอายุน้อยกว่าเราเสมอไปนะคะ หรือว่าเขาอาจจะทำงาน ได้ สำเร็จ หรือเข้ามาช่วยเหลืออะไรเราบางอย่างนะ เพราะอะไร เพราะว่า 3 กับ 6 เขาเป็นคู่มิตรกันนะคะ เรียกว่าคู่มหาเสน่ห์ สุขปากหวานอังคารรับเอา ก็คือ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรือนอริเนี่ยนะคะ บุตรหลานบริวารจะเข้ามาช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนบริวารบุตรหลานเนี่ยก็เรียกว่ามีโชคลาภเข้ามากุมนะคะ แล้วก็ ในขณะเดียวกันความเป็นอริเนี่ยอาจจะหมายถึงอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เนาะ หรือว่าคู่แข่งก็ได้ ถ้าคุณมีคู่แข่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชนะคู่แข่งได้นะคะ โอกาสสูงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เรียกว่าช่วงนี้คุณก็จะมีเสน่ห์ด้วยเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือนอกจาก 6 กับ 7 เป็นคู่ศัตรูกันแล้ว 3 กับ 7 ก็ไม่เบาค่ะ ก็เป็นคู่ศัตรูอีกเช่นกันนะคะ เป็นคู่ที่ทำให้เกิดความ อึดอัดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในดาวคู่นี้เนาะ แต่ว่า 3 กับ 6 ก็เป็นคู่มิตรกันนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรัก ดาวเจ้าเรือนความรักของชาวมิถุนนะคะ ก็คือ ดาว พระพฤหัสนะคะ อันนี้ดาวความรักโดยตรงของคุณนะดีมากๆ ก็คืออยู่เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คู่จะนำโชคลาภหรือว่าเกื้อหนุนกันนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ไปตลอด จนถึงสิ้นเดือนเมษาเลยนะคะ เขาอยู่ตรงนี้ยาวๆไปเลย แต่ว่าการที่ 3 7 6 มาอยู่ด้วยกันเนี่ย จริงๆเขาเรียกว่าดาวคู่ชู้นะคะ ของ3ดวงดาวนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกๆลัคนาราศีจะต้องระมัดระวังนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เจาะจงไปที่ชาวมิถุนนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่าดาวความรักของคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะ แล้วก็ ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยนะคะ การงานอยู่ในลาภะนะคะ ส่วนลาภะก็อยู่ในความสุขความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นตลอดเดือนมีนาคมนะคะ การงานการเงินของชาว มิถุนนะคะ ดีมากๆนะคะ ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็มีแค่ การขัดลาภอะไรกันเล็กๆน้อยๆของดาวคู่ศัตรูอย่างพระราหูกับพระพุธนะคะ แล้วก็คู่พระศุกร์พระเสาร์เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ โดยรวมถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวมิถุนค่ะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะ ก็คือดาวพระจันทร์นะคะ ดาวพระจันทร์เนี่ยเขาย้ายเรือนทุกๆ2วันครึ่งเลยนะคะ ฉะนั้นเราจะไม่ได้ตามดาวพระจันทร์นะคะ แต่ว่า ก็มาดูกันว่าตลอดทั้งเดือนเนี่ยก็ไม่ได้มีดาวอะไรนะคะ มาอยู่ในเรือนการเงินของคุณเนาะ ฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลเสียนะคะ เรียกว่ายังไงการงานก็นำโชคลาภความสุขแล้วก็ความเจริญมาให้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าดาวทุกดวงแทบจะทั้งกระดานเลย ไปกองกันอยู่ในสุภกรรมมาแล้วก็ลาภะของคุณนะคะ รวมทั้งดาวประจำตัวของคุณด้วยเนาะ ก็ งานการอะไรที่คิดทำไว้นะคะ ก็ลุยให้เต็มที่เลยค่ะ เชื่อว่า ชาวมิถุนมีความ ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขความเจริญแน่นอนนะคะ ในเดือนนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนครึ่งเดือนหลังจะไม่มีดาวอะไรย้ายแล้วนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงสำหรับดาวพระพุธนะคะ ก็ให้ทำบุญในวันพุธลงท้ายด้วยเลข 17 นะคะ ก็จะเป็นการส่งเสริมกำลังของดาวประจำตัวของคุณเองนะคะ ซึ่งพระพุธมีกำลังเท่ากับเลข 17 เนาะ เราอาจจะถวายของ 17 ชิ้น อาจจะเป็นเกี่ยวกับหนังสือก็ได้นะคะ เพราะว่าพระพุธเป็นเรื่องของปัญญานะคะ คุณก็จะ ชาวมิถุนจะเป็นคนที่พูดจาอะไรแล้วน่าเชื่อถือนะคะซะส่วนใหญ่เพราะว่าพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ แล้วก็เป็นดาวเกี่ยวกับปัญญาด้วยนะคะ เวลาพูดอะไรแล้วเนี่ย คนก็จะให้การ สนอกสนใจเหมาะที่จะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การสื่อสารประชาสัมพันธ์ หรือว่า อะไรที่ต้องใช้คำพูดนะคะ หรือไม่งั้นนะคะ อาจจะเป็นในแง่ของออนไลน์ก็ได้การแชทการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย ก็เกี่ยวข้องกับ ดาวพระพุธทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ เป็นดาวพระพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ก็สามารถทำบุญในวันพฤหัสลงท้ายด้วยเลข 19 เพื่อส่งเสริมกำลังของดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งจะได้2เด้งเลยก็คือได้ทั้งเรื่องการงานแล้วก็ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้สนอกสนใจในเรื่องความรักหรือว่ามีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ปัตตนินะคะยังหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวมิถุนนะคะ ที่ถ้าริเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆแล้วจะต้องมีการเซ็นสัญญากับคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ตลอดเดือนมีนายาวไปจนถึงเมษานะคะ ก็รีบๆทำเลยค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือภาพรวมของชาวมิถุนในเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ แปะให้ไว้ที่ description ด้านล่างแล้ว หรือสแกน QR มาก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขึ้นอยู่กับดาวพื้นดวงของแต่ละคนด้วยที่ตั้งรับอยู่ในแต่ละเรือนนะคะ ซึ่งอันนั้นจะต้องดู ประจำตัวณวันและเวลาเกิดของคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ